อย่าจำลืมซะ ลืมก็ได้ไม่ผมไม่จำละผมลืม ชื่อคุณก็บอกให้ผมลืมอยู่นะ ได้เดี๋ยวแอดไป ตอมฮานี่ใครเอ่ย ตอมฮานี่เราใช่ปะ เล่นเลยครับพี่ได้ คนแท้งคือผมนะได้ให้ นายไปแท้งคนเดียวเลยนะครับ ปะทีมเหมือนต้องอะ เฮ้ยพาไปไหนตอมฮา เฮ้ยไปไหนเพื่อน ลงไหมลงไงวะลงไงวะ พาผมไปไหนครับ คนทั้งหมดมาบวกแล้ว กำ พาขับรถเล่นเฉยนะครับ ตาเมื่อกี้จอห์นสันไม่มีใบขับขี่ พาผมขับไปเรื่อยเลยนะครับ พาผมวนรอบไปป้อมน่ะ เขาน่าจะอยากเล่น GTA 5 นะครับแต่ก็มาระบายอารมณ์ในเกมนี้แทนแม่คนนี้เขาขับคล่องจริงๆประสบการณ์การเล่น GTA 5 นั้นทำให้เขาคล่องแคล่วในการขับรถขนาดนี้นะครับ